สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ fudge cake นะคะ เป็นเค้กหน้านิ่มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราทำเป็น มันม่วงหน้านิ่มนะคะ แล้วก็ทั้งตัวเค้กแล้วก็ตัวหน้านิ่มก็จะเป็นใช้มันม่วงหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน นี่ข้างในทุกคนเห็นเปล่า อืม หอมมากนะคะ แบบว่าเป็นมันม่วงเพียวๆเลยนะคะ ไม่มีสีสังเคราะห์ด้วย อืม หอมหวานเข้มข้นมากๆนะคะ อร่อยมากนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราจะเตรียมมันม่วงนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาบดกันค่ะ พอบดเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ ส่วนไข่ขาวพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของไข่แดงกันนะคะ เริ่มจากตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายส่วนที่หนึ่ง พอไข่แดงกับน้ำตาลทรายเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมของน้ำมันพืชค่ะ นมข้นจืด หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะคะ ถ้าชอบ แล้วก็ตามด้วย มันม่วงบดนะคะ ที่เราบดไว้ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยส่วนผสมของแห้งนะคะ มีแป้งเค้กผงฟู แล้วก็เกลือค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำส่วนผสมของเมอแรงนะคะ ก็คือตีไข่ขาวนะคะ ให้ขึ้นฟองหยาบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายทยอยลงไป แล้วก็ตีจนขึ้นตั้งยอดอ่อนนะคะ ตั้งยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนของไข่ขาวนะคะ มาตะล่อมในส่วนของตัวแป้งนะคะ ค่อยๆตะล่อมใส่ลงไปประมาณ สามสี่ ครั้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมานำมาเทใส่ในถ้วยพิมพ์กันนะคะ วันนี้ส้มใช้ถ้วยฟลอยด์นะคะ ฟลอยด์กลมเบอร์ สามศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เป็นพิมพ์ปอนพิมพ์กลมใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ว่าจะต้องดูเวลาอบอีกทีนึงนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่พิมพ์กันนะคะ ใส่ประมาณ เศษสองส่วนสามของพิมพ์ค่ะ เราเทใส่ถ้วยฟอยล์เรียบร้อยนะคะ ถ้วยกลมแอบไม่พอแอบมาใส่ถ้วยสี่เหลี่ยมหนึ่งถ้วยนะคะเดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันนะคะ เอาเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบเจ็ด นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ลองสังเกตหน้าขนมดูด้วยนะคะ แล้วแต่เตาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนของตัวหน้านิ่มกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนของหน้านิ่มมันม่วงกันนะคะ เริ่มจากน้ำเปล่า แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็คนให้แป้งละลายนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด หรือว่าถ้าใครชอบให้มันๆก็ใช้กะทิเลยก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็มันม่วงบดค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนตลอดเวลาค่ะ พอส่วนหน้านิ่มเริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตานะคะ พอปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือ แล้วก็เนยจืด แล้วก็คนให้เข้ากัน คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องเร็วนะคะ พอละลายเข้ากันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปราดบนตัวเค้กกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา ส่วนหน้านิ่มนะคะ ราดบนตัวเค้กกันค่ะ